สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ มาอัปเดตรถที่หน้าร้านกันนะครับ ว่ามีคันไหนเข้ามาบ้าง ว่ามีคันไหนขายไปแล้วนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ มาพบกันในช่วงของช่วงต้นเดือนพฤษภาคม นะครับ 2568 ครับ เจอกันที่สาขา2ครับตีมีตังแท็กเตอร์นะครับผม เริ่มกันที่คันแรกเลยคันนี้จะเป็นคูโบต้า M5000 ครับ คันนี้เครื่องดีสีเดิมครับรถเพิ่งมาถึงนะครับสำหรับคันนี้ ยังไม่ทันได้ล้างเลยเอามาให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะครับ คูโบต้า M5000 นะครับตัวนี้ขนาด 50 แรงม้าเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับเป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อครับ สภาพโดยรวมรอบๆคันก็ยางนี้สภาพ 80-90% เลยนะครับ อันนี้ เครื่องเกียร์ดีครับไฮดรอลิกดีนะครับยางสวย4เส้นเลย ยางนี้ถือว่าเป็นยางใหม่ก็ว่าได้นะครับ สภาพสีสันเดิมๆนะครับ ก็ทางร้านก็จัด เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คน้ำมันเครื่องเช็คไฮดรอลิกให้ นะครับมาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผานหลังนะครับ ดันหน้า กับผานหลังเป็นผาน6นะครับ ขนาด8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับผม ขนาด50แรงม้าครับคูโบต้า M5000 มาในราคาพิเศษครับคันนี้จัดราคาพิเศษราคาเบาๆไปเลย จากปกติราคา 250,000 บาทวันนี้ลดพิเศษไปเลย ลดไป 30,000 บาทครับเหลือเพียงราคา 220,000 บาทครับ ช่วงท้ายสวยๆเลยครับแห้งๆเลยนะครับสีสันเดิมๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปและอีกหนึ่งคันครับคันนี้จะเป็นคูโบต้า GL ตัวนี้เป็น GL เป็นรถคูโบต้า GL 25นะครับ มาพร้อมดันหน้าผานหลังโรตารี่นะครับ ตัวนี้ก็ให้ราคาพิเศษครับจัดราคาพิเศษไปเลย เพียง 99,000 บาทนะครับราคานี้ 99,000 บาทอุปกรณ์3ชิ้นครับดันหน้าผานหลังโรตารี่ครับ สำหรับท่านใดสนอกสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับผมตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลย 0803839789 ครับ 0840483799 นะครับ 0991641255 ครับ สำหรับท่านใดสนอกสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามโดยตรงนะครับ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เลยครับร้านตั้งอยู่ที่หมู่บ้านศรีชวาตำบลพระไทริน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ และอีกหนึ่งคันครับคันนี้ก็ เป็นคูโบต้า B2410 นะครับตัวนี้ เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับตัวนี้ มาพร้อมอุปกรณ์ผานสับใบในร่องอ้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์มุดร่องอ้อยนะครับผม คันนี้ก็ราคา 70,000 บาท 70,000 บาท เป็นรถสองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ สำหรับท่านใดสนอกสนใจก็ดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านนะครับ ที่สาขา2หมู่บ้าน ศรีชวาตำบลพระไทรินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของคูโบต้า คูโบต้าก็จะเป็นในส่วนของL4508 นะครับ L4508 แล้วก็จะมีในส่วนของL4508 ตอนนี้มีอยู่2คันนะครับที่หน้าร้านสาขา3แล้วก็จะมีในส่วนของไคโอติ EX50 นะครับก็เพิ่งเข้าใหม่2คันนี้ก็เพิ่งคลอดไปครับอันนี้ก็เก็บลวดซึมเก็บรายละเอียดนะครับ สำหรับคูโบต้า L4508 ขนาด 45 แรงม้าครับเครื่องยนต์4สูบนะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลัง มาพร้อมอุปกรณ์3ชิ้น แต่ราคาพิเศษครับ2คัน L4508 2คัน จัดราคาพิเศษไปเลย อุปกรณ์3ชิ้นครับดันหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับ L4508 2คันนี้ ให้ราคาพิเศษเอาไปคันละ 200,000 บาท คันละ 200,000 บาทครับฟังไม่ผิดครับ ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ เพราะว่า3คันนี้ที่จอดอยู่ที่หน้าร้านสาขา3นี่ก็ให้ราคาเดียวกันเลย ไม่ว่าจะเป็นคูโบต้า L4508 ทั้ง2คัน แล้วก็ รถไถไคโอติ EX50 นะครับ50แรงม้า ไอเครื่องยนต์4สูบนะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะสำหรับ L4508 แล้วก็ในส่วนของ คันนี้ก็ ราคาเดียวกันครับ 200,000 บาทเหมือนกันนะครับอุปกรณ์3ชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ ราคานี้ส่งฟรี300 กิโลเมตรครับดูรถตัวจริงได้ที่หน้าร้านสาขา3ที่หมู่บ้านหนองหัวช้างตำบลปะไพลินอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ ติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศ หนองกี่ ซึ่งอยู่ห่างตัวอำเภอประมาณ12 กิโลเมตรนะครับผม รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกรุ่นเหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับ สำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป ดูการทำงานไปเรื่อยครับ สำหรับคันนี้ก็ ถัดมาจะเป็น รถไถไคโอติ EX50 นะครับตัวนี้ก็เป็น เครื่องดีสีเดิมครับรถเพิ่งมาถึง ไคโอติ EX50 มาพร้อมอุปกรณ์ดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับ ตัวนี้ก็อุปกรณ์3ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ ขนาด50แรงม้าครับนี่ เป็นเกียร์12เกียร์เดินหน้า12เกียร์ถอยหลัง จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับเดินหน้าถอยหลังที่พวงมาลัยเลย ครับเป็นรถ2เพลาขับเคลื่อน4ล้อ สนใจยังไงโทรมาครับ 0803839789 084 048 3799 เบอร์แอดมิน 0959012870 นะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไป เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนที่ติดตามด้วยดีเสมอมาและตลอดไปขอบพระคุณจากใจ ทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม สวัสดีครับ